ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สองมกราคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะ แนวทางหลักร้อย ก็แบ่งปันสองสามเก้าแปดศูนย์ สองสามเก้าแปดศูนย์นะ ก็ แบ่งปันจากฝั่งซ้ายไปขวา ห้าตัว สองสามเก้าแปดศูนย์ห้าตัวเป็นแนวทางหลักร้อย ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้กิมเคย เบ่งปันทันบน สองเก้าห้า รองสองหกเก้าล่างสองสี่รองสองเก้า ก็แบ่งปัน สี่ชุดนะ สี่ชุด เด่นสองชุดรองสองชุด แล้วก็แบ่งปันทานบอนะท่าน ดับสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางวิ่งวิ่งตัวเดียวเนาะวิ่งเก้าตัวเดียว สี่เก้าสองสี่เก้าเจ็ด เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด สี่สองสี่เจ็ด รวม เจ็ดชุดนะรวมเจ็ดชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไป ครับผมใบนี้เจ้น้อย วิ่ง เจ้น้อยวิ่งบนสามตัวเดียว จับคู่สามสอง สามห้า สามสองแล้วก็สามห้า แบ่งปันสองชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่สองตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แปดสอง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดห้าสองห้าหนึ่งห้าสาม สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้า สี่สี่ ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัว กลับตัวด้วยนะท่านกลับตัวด้วยเนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันรวมคู่สองตัวล่างจากหลายแนวทางนะ สิบล่างเป็ดเก้าศูนย์ เป็ดเก้าสองนะ แล้วก็ท่านล่างสี่ตัวเน้นสิบห้าเจ็ดหนึ่งแปดนะ อีกหลายท่า รวมชุด หนึ่งสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง หนึ่งสอง เจ็ดสอง แปดสองเก้าสองนะสี่ชุด แบ่งปันสี่ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยแบบสี่ตัวท่าน สอง สามห้าเก้า สองสามห้าเก้านะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ สนพล แบ่งปันแนวทางดับล่าง ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะดับสองพัน อดีตที่แล้วดับสองหลุดนะท่านโทษทีนะหลุดนะ สองหนึ่งหลุดไป ท่านชนะพลเนาะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมเราไปชมกันเลย ดับแปด ทุกทีใบนี้เป็นอดีตนะท่านผู้ชมนะเป็นอดีตเนาะ ไปต่อกันใบนี้ครับดับเต็มสอนอบนเนาะดับเต็มสอนอบน คนว่าอาคัน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะสรุปแล้วดับศูนย์ผ่านนะ หกสามเต็มเก้าเนาะ อดีตที่แล้วก็เป็นเต็มเก้าดับศูนย์ผ่านนะคูณวันอาคารเจ้าของแนวทาง ที่ ที่แบ่งปัน ในท่านใหม่นี้ครับผมดับเต็มเจ็ดนะดับเต็มเจ็ด คู่ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสองห้าสามสี่ สี่สามห้าสองหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดเก้าเก้าแปด ดับเต็มสอนอบุญดับคู่ดับคู่สองตัวด้วยเต็มเจ็ด โคนวันอาคารนะเจ้าของแนวทางต่อไปดับเต็มล่าง เดี๋ยวทันที่แล้วดับเต็มสามหลุดไปหลุดไปหลุดไปนะหลุดนะ สองหนึ่งนะสองหนึ่งหลุดไป ดับไม่พัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง เจ้าของแนวทางก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับดับเต็ม ดับเต็มเป็ดนะดับเต็มเป็ด ดับคู่สองตัวล่างด้วยเต้นเป็ดก็คือดับคู่ศูนย์เป็ดหนึ่งเจ็ดสองหก สามห้าสี่สี่ห้าสามหกสองเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เก้าเก้าเนาะ คู่ดับล่างนะท่านผู้ชมขอบคุณมากจริงๆ คนวันอังคารเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน หกศูนย์สอง สองหกสี่เจ็ดสามห้าแปดเก้าสาม เก้าสี่หนึ่งแปดสี่แปดห้าศูนย์สอง สามศูนย์ สามหกห้าห้าหกสองเก้าสองนะ เดี๋ยวทาน ชุดสองตัวและก็สามตัวนะแบ่งปันให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ นักรบ อิสระนะ นักรบอิสระ ท่านก็เบ่งปัน นบหน่วยบนเบ่งปันเก้า เบ่งปันเก้าตัวเดียวนะเบ่งปันเก้าตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี่ก็เบ่งปันเก้าตัวเดียวเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สรุปล่างเนาะสรุปล่าง ก็แบ่งปัน หลายคู่นะท่านนะด้วยแต้มสองสามหกแปด ชอบเต้มสองนะชอบเต้มสอง แล้วก็เต็มแล้วก็รองหกนะจิรายุทธเนาะ จับคู่ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ สองหกหกสองสองสี่สี่สองสามห้าห้าสามสี่เก้าเก้าสี่ สามเก้าเก้าสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามสามเก้าเก้าสิบแปดชุดตรองนะขอบคุณจิรายุทธนะเจ้าของแนวทางนอบอใบนี้นอบอตัวเดียวนะ เบ่งปันเบ่งปันแปดตัวเดียว บางครั้งก็ชนหลายตัวบางครั้งก็ชนน้อยตัวแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันชุนแปด ชุนแปดตัวเดียวเนาะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันนะเบ่งปันแปดตัวเดียวขอบคุณจริงๆข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็ เป็นแนวทาง สิบล่างชนจับคู่นะท่านจับคู่นะ ก็แบ่งปันหลักหน่วยหนึ่งห้าแปด สิบล่างสองตัวเดียว สองชนนะท่าน สองชนนะสามท่านชนสองเนาะชนสองหลักสิบนะ จับคู่นะท่าน จับคู่สองแปด สองแปดสองหนึ่ง สองห้า สองแปดสองหนึ่งสองห้าสามคู่นะ แบ่งปันสามคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะท่านขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม